Stage การออกบูธมีประมาณ 3-4 stage เนอะตลาดนัด ตลาดออฟฟิศ ขึ้นห้าง แล้ว exhibition สมมติ 4 stage เนี้ยราคาค่าใช้จ่ายต่างกันหมด สมมุติว่าตลาดนัดเนี่ยมีตั้งแต่ค่าที่วันละ 80 ถึง 400-500 ถ้าเกิดว่าตลาดนัดเนี่ยเกิน 500 เนี่ยก็เริ่มแพงแล้ว แม่ค้าหลอกกันเองบ้าง ข้อมูลไม่เป็นจริงบ้าง จองบูธบูธ ปลอมบ้าง โดนโกงเงินค่าบูธบ้าง อันดับแรกเนี่ยเราอาจจะต้องหาข้อมูล โทรไปถาม ไปดูสถานที่ต่างๆเองก่อน การออกบูธเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการ warm อย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ ใน step ต่อไปเนี่ยถ้าสมมติการออกบูธเนี่ยเราออกบูธทำให้อยากคนรู้จักมากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนการสร้างแบรนด์โปรโมทแบรนด์ไปในตัวครับเหมือนเราก็ต้องค่อยเปลี่ยน concept จากปัญหาที่เราเจอคือว่าเราออกบูธต่างๆเนี่ยบางทีหน้าฝนเราอาจจะไปออกแล้วขายไม่ได้เลย ก็คือขาดทุนค่ารถค่าน้ำมันเรามีเป้าหมายในชีวิตเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเราถ้าเกิดเราค่อยๆเดินตาม หรือค่อยๆหาจิ๊กซอว์บางตัวที่ทำให้เราอะ เดินเข้าถึงเป้าหมายได้มากขึ้นเนี่ยมันก็สามารถชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้นะครับผม